ก็ประมาณช่วงอายุสิบขวบอะค่ะร้องเพลงให้แม่ฟังตอนที่คุณแม่ป่วยคุณหมอบอกว่าถ้าไวรัสขึ้นสมองแม่คืนนั้นนะคือแม่จะไม่รอดแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเหมือนมันเป็นปาฏิหาริย์นะคะคำว่าลูกกตัญญูในความรู้สึกของหนูมันไม่จำเป็นนะคะที่มันจะต้องมีรางวัลมาการันตีค่ะมันอยู่ที่การกระทำเรามากกว่าเราปฏิบัติดีกับพ่อกับแม่ใจเขาก็สุขไปด้วยเราก็สุขไปด้วยไม่จำเป็นต้องยืนให้สูงไม่จำเป็นต้องยืนให้เด่นแต่เรายืนให้เป็นแล้วก็มีความสุขกับจุดที่เรายืน
ทรงคือสิแม่นละพ่อทรงคือสิพ่อละแม่ทรงคือลูกเคยแท้ๆแม่นไล่แม่นคัก
สวัสดีค่ะ กิมกลอยไทดอลมิวสิกนะคะเจ้าของเสียงเพลงเสียดายเดย์แล้วก็ทรงคือซีแมนค่ะ
เสียดายอ้ายเดละเสียดายอ้ายคักน้องบ่อาจมักอาจหักอ้ายได้สูญให้เทวดาทั้งฟ้าหลายๆคือบ่สั่งให้น้องเจออ้ายก่อน
เมื่อประมาณช่วงอายุสิบขวบอะค่ะเคยเป็นข่าวร้องเพลงให้แม่ฟังตอนที่คุณแม่ป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีเข้ากระแสเลือดคุณหมอบอกว่าถ้าไวรัสขึ้นสมองแม่คืนนั้นนะคือแม่จะไม่รอดแล้วนะคือคุณแม่จะเสียชีวิตแล้วเราก็เลยร้องเพลงถึงเวลาจะบอกรักของพี่ฝนธนสุนทรให้แม่ฟังค่ะ
ถึงเวลาจะบอกว่า รักคน รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า ถึง
แล้วพ่อก็ถ่ายคลิปลงไปใน Facebook เราเพื่อที่จะแจ้งข่าวให้กับญาติๆได้รู้ด้วยแล้วหลังจากนั้นเหมือนมันเป็นปาฏิหาริย์นะคะเช้ามาคุณแม่มีอาการดีขึ้นจนได้ออกจากโรงพยาบาลมารักษาตัวที่บ้านค่ะหนูเป็นลูกบุญธรรมของพ่อโน่ค่ะนิโน่เมธินีบุญรศิริไปเจอกันที่รายการค่ะช่วงนั้นเนี่ยเราลำบากอะค่ะคุณพ่อเขาก็สงสารเดี๋ยวพ่อจะส่งเรียนเองคุณพ่อจะส่งค่าชุดนักเรียนคือประมาณมหนึ่งมสองแล้วหลังจากนั้นมาหนูก็แบบทำงานเองโดยที่แบบไม่ได้ไปรบกวนพ่อค่ะอยากลองหาเองให้มันสุดความสามารถเราก่อนนะคะถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยขอความช่วยเหลือจากพ่อ ครอบครัวหนูมีกันอยู่หกคนค่ะมีคุณตาคุณยายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายซึ่งห้าคนนี้ไม่มีใครแข็งแรงเลยคุณพ่อก็ป่วยเหมือนกันกระดูกสันหลังอะค่ะคือหักแล้วมันซ้อนกันทำงานหนักไม่ได้เลยส่วนคุณตาเนี่ยเป็นมะเร็งโพรงจมูกแล้วก็คุณยายเนี่ยเป็นเบาหวานขึ้นตาจะเห็นลางๆจังหวะที่มีคนรู้จักกันนะคะเขาได้ไปงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่เราก็ขอเขาติดรถไปด้วยแล้วก็ไปร้องเพลงเพื่อไปเอาทิปอะมาช่วยใช้จ่ายภายในบ้านเราเริ่มร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัดตอนนั้นเป็นนักเรียนสายคอซองค่ะมันก็มีบ้างค่ะที่ที่จะแบบว่ามองเพื่อนแล้วแบบเพื่อนไปเที่ยวเพื่อนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกมุมนึงอะที่มันแตกต่างมากๆแล้วมันภูมิใจมากๆเลยอะคือเราหาเงินได้อายุเท่านี้เราหาเงินได้แล้วอะเราช่วยเหลือเราแบ่งเบาภาระครอบครัวได้แล้วอะแล้วมามองครอบครัวที่แบบลำบากอะมันไม่มีอารมณ์ไปเล่นเลยค่ะมันต้องทำงานเท่านั้นมันถึงจะอยู่รอด ที่เราไปร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัดเนี่ยคือความฝันเราอยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเราอยากไปร้องเราอยากไปฝึกแล้วก็เงินที่ได้อะเราเอามาช่วยเหลือครอบครัวทำไปเรื่อยๆมันก็มีความคิดที่แบบอยากจะช่วยสังคมบ้างนำเงินไปร่วมซื้ออุปกรณ์การแพทย์นำเงินไปซื้อรถมอบให้กับกู้ภัยแล้วก็อีกหลายๆโครงการเลยเราอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเพราะเรารู้ว่าการที่มันไม่มีการที่มันลำบากมันเป็นยังไงบาทสองบาทอะช่วยกันหลายๆแรงมันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้จนอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำอยากจะเอาเราไปปั้นแล้วก็ได้เซ็นสัญญาเข้าไปอยู่ในค่ายไหทองคำเรคคอร์ดค่ะเหมือนสะพานทอดให้เรามาสู่ไทดอลมิวสิกที่อยู่ภายใต้การดูแลของ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ค่ะทำให้เรามีงานคอนเสิร์ตค่ะหลายๆที่รายได้ก็เห็นน้ำเห็นเนื้อมากขึ้นค่ะ ในวัย สิบเจ็ด ปีตอนนี้เนี่ยนอกจากร้องเพลงคือเราเปิดแบรนด์สบู่บังออนเป็นสบู่กัญชงผสมทองคำมีพ่อโน่ค่ะช่วยลงทุนมาก็ได้เริ่มทำบ้านค่ะอยู่ในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีซึ่งมันก็เป็นบ้านเกิดของเราคือเรายังเช่าบ้านอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้อยู่รวมกันกับคุณตาคุณยายเป็นความฝันอีกอันนึงของหนูค่ะให้ทุกคนอะมาอยู่ด้วยกันได้กินข้าวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันคำว่าลูกกตัญญูในความรู้สึกของหนูมันไม่จำเป็นนะคะที่มันจะต้องมีรางวัลมาการันตีค่ะมันอยู่ที่การกระทำเรามากกว่ามันรับรู้ได้ด้วยใจอะค่ะเราปฏิบัติดีกับพ่อกับแม่ใจเขาก็สุขไปด้วยเราก็สุขไปด้วยถ้าเราไปสรรหาคำพูดที่มันสวยงามสรรหาคำพูดที่มันดีเด่นแต่เราไม่ได้ลงมือทำมันก็ไม่มีประโยชน์อะค่ะไม่จำเป็นต้องยืนให้สูงไม่จำเป็นต้องยืนให้เด่นแต่เรายืนให้เป็นแล้วก็มีความสุขกับจุดที่เรายืน